안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการสตรีมนะครับยอดสตรีมสูงสุดในประวัติศาสตร์บน Spotify ของศิลปินเดี่ยวจาก K-pop นั่นเอง หรือว่า Most Streamed K-pop Female Soloist Song นะครับ on Spotify นั่นเอง ซึ่งอันดับครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสมาชิกจาก BLACKPINK นั้นเนี่ยมากันแบบปังๆ รัวๆเลยสำหรับ solo ของทั้ง 3 ศิลปิน หรือว่าทั้ง 3 สมาชิกจาก BLACKPINK นะครับ ซึ่งก็ถือว่ายอดแต่ละยอดเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สร้างสถิติมากมายให้กับ BLACKPINK ได้อย่างดีเลย โดยสำหรับเพลงเดบิวต์ของ Lisa อย่าง Lalisa เนี่ยนะครับสามารถทำยอดสตรีมใน Spotify เนี่ยสูงถึง 196.5 ล้านสตรีมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดที่รุนแรงแล้วก็โหดมากๆ ทั้งที่ปล่อยออกมาเป็นลำดับที่ 3 ของวงนะครับ ถือว่าปล่อยออกมาเป็นเพลงล่าสุดเป็นการเดบิวต์ solo ล่าสุดจากสมาชิกใน BLACKPINK เลย อันดับต่อไปเนี่ยนั่นก็คือ On the Ground นะครับของ Rose ที่มียอดสตรีมทั้งหมดสูงถึง 201 ล้านนะครับสำหรับ On the Ground เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับจากสมาชิกของ BLACKPINK ที่ solo ออกมาแล้วปังมากๆ เป็นเพลงที่มีความหมายที่ดีนะครับแล้วก็เข้ากับปากของโรเซ่มากๆ เป็นเพลงที่บอกได้เลยว่า เมื่อเปิดเพลงนี้เข้ามาปุ๊บนะครับหน้าที่ลอยมาจะต้องเป็นโรเซ่อย่างแน่นอน ส่วนสำหรับ solo เดบิวต์ต่อไปนะครับนั่นก็คือเพลง solo หรือว่า H นานุน solo ของเจนนี่คิมนั่นเองนะครับสำหรับเพลง solo ของเจนนี่นั้นเนี่ยก็มียอดสตรีมอยู่ที่ 370.8 ล้านสตรีมนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นยอดที่รุนแรงมากๆเหมือนกันสำหรับเพลง solo ของเจนนี่นะครับก็ปล่อยออกมาเป็นคนแรกเป็นเพลงแรกของเดบิวต์ solo จากสมาชิกของ BLACKPINK เลย ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็สร้างความฮือฮาสร้างเสียงฮือฮาไว้อย่างมากมาย ถือว่าเป็นการ solo เดบิวต์ที่รวดเร็วแล้วก็สร้างความปังได้รวดเร็วมากเช่นกันนะครับแถมในตอนนี้นะครับเพลง solo เนี่ยก็ยังมีแฟนๆพูดถึงแล้วก็มีคนให้ความสนใจกันอยู่ตลอดเวลาเลย และเพลงที่มียอดสตรีมสูงมากๆนะตอนนี้นะครับของ BLACKPINK เนี่ยนั่นก็คือ Money นั่นเองนะครับเพลง Money จาก Lisa มียอดสตรีมทั้งหมดอยู่ที่ 433.7 ล้านสตรีมนะครับซึ่งถือว่าเพลง Money นั้นเนี่ยเป็นเพลง B-side ในอัลบั้มเดบิวต์ solo ของ Lisa นะครับและก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ มากมาย สร้างสถิติต่างๆ สถิติใหม่ๆ มากมายให้กับการเดบิวต์ solo ของ Lisa เลย เป็นเพลง B-side ที่ปังมากๆนะครับแล้วก็ไม่มี MV ด้วย แต่ว่ามี Special Dance Performance นะครับซึ่งนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ปังมากๆ เช่นเดียวกัน เพลง Money นั้นนะครับเจาะตลาดได้กว้างไกลทั่วโลกเลย และก็มีแฟนอินเตอร์ทั่วโลกนะครับให้ความสนใจกับเพลง Money เป็นอย่างดี ทั้งด้วยเนื้อเพลงเนื้อหานะครับรวมไปถึงท่าเต้น และก็จริตของลิซ่าที่ถ่ายทอดออกมาผ่านเพลงนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันอินเตอร์มัน worldwide มันปังมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ยังเป็นไวรัลใน TikTok ด้วยสำหรับเพลง Money ของลิซ่าก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ยอดสตรีมเนี่ยจะสูงขนาดนี้ ซึ่งก็ถือว่านี่นะครับเป็น 4 เพลง solo จากสมาชิก BLACKPINK นะครับที่ได้มีการ solo เดบิวต์ออกมา ไม่ว่าจะเป็นเพลง Lalisa แล้วก็ Money นะครับจากอัลบั้ม solo เดบิวต์ของลิซ่าเพลง solo นะครับของการ solo จากเจนนี่รวมไปถึง On the Ground นะครับเพลง title จากอัลบั้ม solo debut ของโรเซ่ทั้ง 4 เพลงนี้นะครับก็สร้างประวัติศาสตร์บน Spotify ใหม่ๆให้กับ BLACKPINK แล้วก็ประวัติศาสตร์ของ K-pop จากฝั่งศิลปินหญิงเดี่ยวได้ดีมากๆเลยเป็นยอดสตรีมหลักร้อยล้านขึ้นไปที่สูงมากๆเลยจริงๆนะครับเรียกได้ว่า BLACKPINK ทั้ง 3 คนนั้นสามารถทำได้แต่ว่าในตอนนี้แฟนๆเนี่ยอยากเห็นแล้วนะครับว่า solo ของพี่จีซูนั้นจะสามารถคว้า100 ล้านสตรีมบน Spotify ได้เร็วขนาดไหนก็รอกันต่อไปนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องมารุ้นกันว่าพี่จีซูนั้นเนี่ยจะปล่อย solo debut ออกมาเมื่อไหร่เพราะว่าในตอนนี้พี่เขาก็ออกมาบอกอยู่นะครับว่ามีการเตรียมการกันไว้แล้วแต่ว่าเธอนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเนี่ยชื่นชอบการ solo แบบไหนอยากทำเพลงแบบไหนกันแน่ให้แฟนๆเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ตรงกับใจของเธอมากที่สุดนะครับยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันว่าพี่จีซูนั้นจะปล่อย solo ออกมาเมื่อไหร่และยอดต่างๆสถิติต่างๆของพี่จีซูนั้นจะปังขนาดไหนนะครับยังไงก็มารอลุ้นแล้วก็มารอติดตามกันสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK นะครับอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ BLACKPINK กับสถิติยอดสตรีมสูงสุดในประวัติศาสตร์บน Spotify จากศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP กันนะครับทั้ง 3 สาวแล้วก็ทั้ง 4 เพลงเนี่ยทำยอดไว้ได้ปังมากเลยจริงๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับ4สาว BLACKPINK กันด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับ